ประชาชนเศรษฐีครับ
นายกครับมองตรงกลาง
นายกเศรษฐาประชาชน
เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับ เริ่มเลยครับ นายกครับตรงนี้เลยครับ
ตรงกลางครับตรงกลางครับ
มาครับ อออเลยครับออเลยครับงานนี้เลยครับอ่า
ผมนั่งดีกว่าแล้วถ่ายใกล้ๆดี
นายกขอกล้องนี้นะครับขอกล้องนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ภาพนิ่งได้แล้วหลบหน่อยภาพนิ่งได้แล้วหลบหน่อย ภาพนิ่งได้แล้วหลบหน่อยครับ
กล้องนี้ครับได้เลยครับ ครับ ถอยครับถอยครับนายกครับ
จากไหนครับเนี่ยครับ ใครลื้อใครลื้อ ใครลื้อ ใครลื้อครับ
ครับ
รวมถึงกระบวนการที่นายกจะไปเยี่ยมไปเยี่ยมบ้านในวาระแรก
แน่นอนครับ
<laughs>
เลยครับ ขอแยกกล้องนี้เลยครับ ท่านนายกขอขอแยกกล้องนี้ ท่านอยู่ตรงกลางเลย ท่านอยู่ตรงกลางหน่อย ท่านนายกอยู่ตรงกลางครับ ท่านนายกครับ ท่านนายกเดินช้า นายกช้าๆนิดนึงครับ
ค่ะ
เรียน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านเศรษฐาทวีสินที่เคารพอย่างสูง กับผมนายศรัณยูเมืองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ในนามของประชาชนชาวจังหวัดเชียงราย ขอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะด้วยความยินดียิ่งครับ มีศักยภาพและมีความพร้อมในการพัฒนาในหลายมิติ เป็นประตูการค้าสู่การลงทุนที่สำคัญของภาคเหนือ เป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ
นะครับ อีกท่านหนึ่งมา แต่ก็มาก็ได้ รับการต้อนรับที่อบอุ่นมากกว่าที่คิดไปเยอะครับ คนเยอะมากจริงๆครับวันนี้ครับ แล้วก็อยากจะทักทายทั้งหมด แล้วก็อยากจะพูดคุยกับหน่วยงานราชการทุกหน่วย เพราะว่าก็เป็น ถือว่าเป็นจังหวัดแรกๆที่ทางกระผมเองและก็คณะได้มาเยือนหลังจากที่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี ตรงนี้ก็เป็นสำคัญเป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญที่ทางรัฐบาลต้องให้ความสำคัญ ไม่ใช่ดูแลแต่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว ปัญหาเรื่องสังคมก็เป็นปัญหาใหญ่ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นแค่จุดหนึ่งของปัญหา เป็นแค่ส่วนหนึ่งของปัญหา นะครับ ทางด้านตะเข็บชายแดนเรื่องการขนส่ง ยาเสพติดเข้ามาก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ที่เราจะต้องบริหารจัดการให้ดี นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมอยากจะขอฟังความคิดเห็นทั้งหมด แล้วเดี๋ยวก็ถ้าเกิดมีคำตอบก็จะให้ หรือว่าถ้าเกิดมีอะไรนำไปพิจารณา ก็จะรับ น้อมรับไป
และภาคประชาสังคมค่ะ ซึ่งสำหรับแต่ละภาคส่วนนะคะก็จะได้มีการนำเสนอ ต่อท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเพื่อจะได้หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไปนะคะในหลากหลายประเด็น วันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญในประเด็นแรกนะคะ ซึ่งจะเป็นในส่วนของประเด็นการค้าชายแดนค่ะท่านนายกคะ